ดูดวงชาวราศีธนู งูกัดเจ็บไปถึงหัวใจ ถึงเวลารวยล้างแค้น อำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาท่านจะรวยรวยรวย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโชคชะตาของท่านถึงเวลาแล้ว เตรียมตัวเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี ครับงูกัดเจ็บไปถึงหัวใจก็เคยโดนกลั่นแกล้ง ครับเหยียบย่ำโชคชะตาสิ่งที่มองไม่เห็นและมองเห็น เข้ามาเหยียบย่ำโชคชะตาถึงเวลาข้าพเจ้าจะรวย ครับเมื่อถึงเวลาแล้วจงล้างแค้นได้เลยเพราะว่าท่านรวยด้วยความสะใจ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกจากร้ายกลายเป็นดีดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดฟ้าดินดลบันดาลให้แก่ท่านแล้ว ท่านเตรียมตัวเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีจะทำอะไรก็ตกตำแหน่งเป็นเงินเป็นทองจับเงินจับทอง จับเงินจับทองจับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูนะครับพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้ตลอดเวลาเลย ครับจะทำอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็มีโชคลาภทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีดดาบปักเต็มหลังมันเจ็บมาแน่นอนอยู่แล้วมันไม่ต้องรอยมีแผลรอยเก่า ครับผมแต่ว่าโชคชะตาของคุณยังไงก็โดนบีบบังคับให้ไม่มีสิทธิ์เลือก ครับผมต้องทำงานต้องมุ่งมั่นต้องเอาจริงเอาจังเขาเรียกว่าต้องรวยเดี๋ยวนี้ ครับผมซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จรวยเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ การที่ท่าน นะครับผมเจอเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆการที่ท่านสับสนงงงวยกับทุกสิ่งทุกอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา โชคชะตาชีวิตการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งปู่ฤาษีถือตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับผมสามไม้เท้านะครับได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการปฏิบัติดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะผมจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลได้รับสิ่งที่ใช่ ได้รับสิ่งที่เห็นได้รับสิ่งที่เป็น นะผมเดี๋ยวมีจิกเชี่ยวเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านไปไหนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาคิดให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนที่จะขออะไรทั้งนั้น ครับท่านขออะไรจะเกิดผลนะครับอย่างแม่นยำ นะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดวาจาสิทธิ์นะครับแช่งใครก็เกิดผลสิบเท่าร้อยเท่าเกิดแน่ ครับผมดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบท่านจะเลือกใครท่านจะปรับปรุงตรงไหนท่านจะแก้ไขตรงไหนเลือกได้แค่เพียงแค่คนเดียว ครับในเมื่อเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับอย่าไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องในอดีตให้มองถึงปัจจุบันก็พออนาคตก็ไม่ต้องมอง นะครับผมแต่ว่าควรที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมแผนเตรียมใจไว้ก่อน นะครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาในโชคชะตาท่านจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ ครับตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทหารตำรวจพยาบาลนะครับผมหมอนะครับผมหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้าได้ทั้งนั้น นะครับมนต์เสน่ห์มนต์จันทรามีอยู่ในตัวท่านของชาวราศีธนูราศีธนู ธนูแผงสอนใส่ศัตรูเราเรียกนารายณ์แผงสอนนะครับนารายณ์ตวาดหิมพานต์ปราบศัตรูหมู่มารปีศาจนางมารร้ายได้ออกหมดไปไปสิ้น ดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งผิวพรรณผุดพองสวยสดงดงามเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปไหนใครรัก นะครับสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงดวงแบบนี้ไม่ธรรมดา นะครับผมโชคลาภของท่านตกตำแหน่งม้าพยองเขาเรียกว่ารวยกันแบบสุดๆครับมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาเจ็ดสิบสองล้าน รวยเลยรวย ครับผมแสงสว่างจะส่องแสงลงมาในเมื่อท่านเป็นผู้นะครับมีบุญกุศลวาสนา จะทำอะไรก็ตกตำแหน่งแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีข่าวดีเข้ามาไม่หยุดหย่อนจะเฮงจะรวยจะปังจะประสบความสำเร็จ นะผมจะรับทรัพย์รวยโชคการประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ครับความแช่มชื่นราบรื่นบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตัวท่านจะเกิดความคล่องตัวครับผมทำอะไรจับเป็นเงินเป็นทองไปหมดมันเกิดความคล่องตัวไปหมด ครับผมจะมีแต่คนนำเงินนำทองมาให้ครับซื้อบ้านให้ซื้อรถให้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างให้ ครับดวงแบบนี้ก็ถือว่าดวงมีอำนาจ การที่มองการไกลถึงอนาคตจะมีนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี นะครับเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะครับแต่ปัญหายาจกเกิดขึ้นก็คือดวงชะตามีโอกาสเลือกน้อย นะครับก็จงรีบเลือกซะ นะครับท่านจะได้เลือกนะครับสิ่งดีๆก็คือครอบครัวของคุณนะครับครอบครัวที่มีตกตำแหน่งนะครับชะตาชีวิตทางด้านเรื่องครอบครัวแต่ว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายให้เขาครอบครัวหมด นะครับเหนื่อยน้อยแต่ว่ามีความสุข การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีท่านควรที่จะต้องมองหาโอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษามีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาครับผมท่านจะได้พบเจอคนที่ใช่ เจอคนที่เห็นเจอคนที่เป็นครับผมมีดดาบปักลงมาที่ตัว ครับผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแล้ว การชิงไหวชิงพริบการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองจะจัดหนักจัดเต็มเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินเขาเรียกว่าคิดนะครับช่วงชะตาคิดแต่เรื่องเงินขี้เหนียวขี้งก นะครับผมแต่ถามว่าดีไหมดีสินะครับผมได้ประหยัดอดออม การประหัตประหารศัตรูหมู่มารนะครับถึงเวลาคาบุญสิ่งที่ใช่ นะฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับผมการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเมื่อถึงเวลาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมตกตำแหน่งครอบครัว จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาดวงชะตาจะเปิดนะครับผมมีโชคมีลาภ นะครับผมการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะเจริญขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจัดหนักจัดเต็มแล้วถึงเวลาแล้ว ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด นะครับผมจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับงูกัดเจ็บไปถึงหัวใจนะครับ ถึงเวลารวยล้างแค้นนะครับ ใครทำกับท่านไว้เจ็บเจ็บแสบเจ็บปวดรวดร้าวถึงเวลาท่านรวยเลยรวย นะครับรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมาเศรษฐี ครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ครับสวัสดีครับ